สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ หลังจากหายไปหลายวันนะครับ วันนี้ผมมาชี้เป้ารถอีกหนึ่งคันนะครับ รถน่าใช้งานรถยอดฮิตเลยนะครับ isuzu dragon eye ตอนครึ่งตัวรถเป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ ตัวรถสภาพเดิมบางโรงงานมาก คันนี้บอกเลยว่าเด็ดมากนะครับ เจ้าของดูแลรักษาดี สภาพภายในสวยๆเลยนะครับ แผงประตูไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยแตกหักนะครับ สภาพภายในเดิมโรงงานสวยมากกริบๆกันเลยนะครับ สภาพนี้นะครับหาได้น้อยมากรถอายุเยอะนะครับ รถจะใช้งานน้อยหรือใช้งานมากนะครับ ให้ดูที่แผงประตูฝั่งคนขับนะครับ ว่ามีรอยแตกหักไหมนะครับ ถ้ามีรอยแตกหักแสดงว่ารถคันนี้ใช้งานมาเยอะนะครับ แต่คันนี้สภาพสวยแบบนี้หาได้ยากมากนะครับ ในราคาหลักหมื่นนะครับ เอกสารคันนี้พร้อมโอนนะครับ เอกสารครบภาษีถูกต้องหมดนะครับ รถถูกกฎหมาย ร่องกระบะสวยๆแม็กไรเนอร์นะครับ รถไม่มีการช้ำหรือใช้งานมาเยอะเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆเทอร์โบนะครับ ปั๊มสาย เครื่องยนต์แห้งมากสภาพเครื่องยนต์สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ช่วงล่างดีคัสซีสวย เกียร์เข้าง่ายเฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ช่วงล่างดีๆเอาไปใช้งานลืมเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ